ครับ สวัสดีครับ ช่องหน้าไม้ยิงปลาช่างน้อย วันนี้จะมาส่งงานครับ ตัวนี้เป็นกำคอครับ ไม้ประดู่ครับ ติดกับพีฝั่งหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นสองระบบครับ ยิงนกยิงปลาได้ครับ ใส่ลูก 8 มิลครับ ลูกกลม 8 มิลครับ เป็นกำคอเรียบๆแกะเช็คเกอร์ ฝั่งนี้จะแดงครับ ลายสวยครับตรงท้ายครับ เป็นสองระบบครับ ยิงลูก 8 มิลก็จะเป็นชุดยิงอย่างนี้ครับ ชุดยิงสไลด์ครับ เวลาขึ้นยางก็ขึ้นครับ ตัวนี้จะมีแม่เหล็กครับ ฝังแม่เหล็ก ฝังแม่เหล็ก เดี๋ยวจะใส่ลูกให้ดูครับ นี่เป็นลูกกลม 8 มิลครับ ใส่ก็หย่อนลงไปอย่างนี้ครับ เนี่ยครับ หย่อนลงไปอย่างนี้ครับ มี safe ครับ safe ได้ครับ ครับ 8 มิล ตัวนี้เป็นกำคอคานเบี่ยงครับรางกลมครับ ปีก roller 40 เซนครับ รางยาวเมตร 20ครับ ชัก 80 ครับ เรียวปลายเล็กๆครับ สีดำครับ กำคอคานเบี่ยงครับ จับก็เข้ามือครับ ตัวนี้ลายสวยครับ อีกฝั่งครับ ลายสวยครับ โก่งไกก็สเตนเลสครับ ลายสวยครับทรงนี้ครับคานเบี่ยงครับไม่ใหญ่มากครับ ครับสนใจหน้าไม้ยิงปลาก็สั่งทำได้ครับ เบอร์โทร ID ไลน์ก็ 0870303409 ครับ มาดูสองระบบตัวนี้ครับ ยิงนกยิงปลาได้ครับ ใส่ลูก 8 มิลครับ เดี๋ยวจะ test ยิงให้ดูครับ ครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ช่างน้อยศาลายาด้วยครับ